รีวิวนะครับ ปัญหาที่เจอขึ้นโค้ดนะครับ พี ศูนย์แปดสี่หก นะครับ พี ศูนย์แปดสี่หก นะครับ วิธีการแก้นะ บอกวิธีการแก้ก่อนนะครับ เบื้องต้นก็คือเดินนะฮะ ผมไม่แนะนำให้เดินสายกาวผ่านขั้วโดยตรงที่ไม่ผ่านตัวเซ็นเซอร์ขั้วแบตนะครับ อันนี้ผมเจาะรูแล้วก็เดินนะครับ จากขั้วแบตนะครับ แล้วก็มาเข้าที่กราวของตัวกล่อง ที ซี เอ็ม ตัวนี้คือกล่อง ที ซี เอ็ม คือกล่องที่เอาไว้ควบคุมเกี่ยวกับพวกเกียร์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกียร์มีปัญหาเกียร์รวนนะฮะ เกิดจากกราวนะฮะ ไหลไม่ดีนะครับ กราว เอ่อ เดินไม่ดีเนี่ย ก็จะมีปัญหานะครับ ขึ้นนะฮะ เกียร์ออกตัวอืดนะครับ กดคันเร่งไม่ค่อยไปนะครับ แรงดันน้ำมันเกียร์สูงนะครับ อุณหภูมิเกียร์ก็สูงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมแก้คร่าวๆนะครับ ตามนี้นะ แต่ก่อนนะ ก่อนหน้าก็คือเดินจากนี่เนี่ยมานี่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ใช้มาสักระยะหนึ่ง ก็เกิดปัญหานะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนจุดนะครับ เดินจากขั้วนะครับ มาเข้าจุดนี้นะครับ แม้ว่านะครับ จุดตรงนี้นะฮะ ที่เป็นสายนะครับ ออกจากแบตเตอรี่ มันจะมาลงตัวโครงนะ ตัวคัสซี กาวก็ยังเดินไม่ถึงนะฮะ แม้แต่นะครับ จุดตรงนี้นะฮะ ที่เป็นถาดแบตเตอรี่นะครับ เดินเข้าขั้วแบต ก็แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ทั้งๆที่กราวของถาดนะครับ มันก็คือกราวเดียวที่มาเชื่อมกับตัวโครงนะฮะ ตัวกราวของกล่อง ที ซี เอ็ม ก็แก้ปัญหาไม่ได้ <laughs> นะครับ สังเกตเหมือนจะได้นะครับ เพราะว่าเหล็กมันเชื่อมถึงกันนะฮะ ก็ไม่ได้ครับ อ่า ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเดินจากตูดไดชาร์จนะครับ นะ เดินจากตูดไดชาร์จนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดินมาแล้วก็มาลงตรงนี้ อันนี้คือแก้ปัญหาได้ เอาง่ายๆว่าไฟนะครับ จากฝั่งเนี้ยนะฮะ จากฝั่งทางเครื่องเนี่ย มันวิ่งมาไม่ถึงฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเดิมทีนะฮะ ฐานแบตผมเนี่ยนะครับ น้ำกรดมันเยิ้มนะครับ มันก็ทำให้กราวนะฮะ ที่เชื่อม เอ่อ ตรงที่เป็นเขาเรียกว่า เอ่อ พวกชุดแท่นเกียร์นะครับ ที่อยู่ใต้แบตเนี่ยนะครับ มันกราวมันเดินไม่สะดวกนะฮะ ก็จะต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับ ปัญหาหลักๆนะฮะ ก็คือกราวนะครับ ของกล่อง ที ซี เอ็ม มีปัญหาทำให้สมองเกียร์นะฮะ ทำงานรวนนะครับ อ่า แม้ว่าเราจะต่อสายกาวนะฮะ จากตรงนี้นะฮะ มาเข้าตัวถังตรงนี้นะครับ ก็ช่วยไม่ได้นะครับ คือแทบไม่มีผลเลย เพราะฉะนั้นตำแหน่งสายกาวนะฮะ ไม่ใช่ว่าเราจะลงตรงไหนแล้วมันจะดีนะครับ เราก็ต้องมาวัดไฟด้วยว่าไฟมัน มันเดินสะดวกไหมนะครับ ก็ปัญหานี้ผมแก้ได้เบื้องต้นนะ แล้วก็ต้องเปิดไฟด้วยนะครับ ต้องเปิดไฟหรี่วิ่งนะ เหตุผล ถ้าเราไม่เปิดไฟหรี่วิ่งเนี่ยนะครับ แรงดันนะครับ โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้มันเป็นแบตแบบ ไอ เอส เอส นะครับ ก็คือเป็นไดชาร์จอัจฉริยะนะครับ ไดชาร์จจะไม่ทำงานตลอดเวลานะครับ มันจะทำงาน ตอนที่เราผ่อนคันเร่ง เพราะฉะนั้นตอนที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยแรงดันบางทีมันตกต่ำกว่า สิบสอง โวลต์เนี่ยมันก็จะมีผลกับกล่องนี้ฮะ เพราะกล่องนี้นะครับมันต้องรับแรงดันเนี่ยประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ ground มันต้องวิ่งให้ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนที่เหลือมันจะไปจ่ายออก ห้า โวลต์นะ สาม โวลต์ แล้วแต่นะครับ ก็อยู่ที่ตัว โมดูล control ของมันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ